กราบสบายดีพี่น้องสบายดีท่านผู้ชมหมดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยอันน่าจะเป็นรถจักรตำกับรถจักรพี่น้อง ให้บ่าวไก่ลงไปเบิ่งอยู่ย่านวัดฮู้จักกับเขาเจ้า ดาวเรืองก็กำลังมาแต่เอาเครื่องพี่น้องจ้าเอาเครื่องเสื้อผ้าไปขายเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าไผอันห้องก็เพิ่นก็บ่ตื่นเนาะเด้ พี่น้องเอ้ยอันตรายขนาดขับขี่รถนะแนวนี้แหละเฮาบ่ตำหมู่หมู่ก็มาตำเฮาหยังวะ อย่างตัวอย่างก็รถดาวเรืองนี่แหละ บ่อันนั้นเพิ่นบ่ฮู้เมื่อพี่น้องเอ้ย อันตรายพี่น้องเป็นตาย้าน ไผเฮ้ย บ่ไผ ฮะ
เราล้มเองแล้ว
เออเราเมาบ่
ก็สิเมานะฮะ
บ่ได้ยินเลยบ่ เอาออกขี่ออกมาแต่พู้นแล้วล้มเอง
อืม
โอ้ย
ล้มเองเลย
ข้อยเลยคิดว่าอันนั้นซะดอกตกใจ
อยู่ว่าตำกัน
อ่ะ ตกใจเด้วเนาะ อย่าอันเดียวอุบัติเหตุ <coughs> ไปซื้อแนวกินอยู่ไสเฮา หันไปเขาบ่ สิกินหยังเลย เมื่อยเด้นำแต่กูอยู่แนวกินนี่นะ นนบ่ได้ออกมาบ่
โหลดดิ
สงสัยเบิ่งลูกไข่ไปจังเนาะ ก็ใจมันเหงาเมื่อเธอไม่อยู่ หน่อยอยู่เฮือนมืดเมื่อก็ส่วนไปซิตี้ค่ะบ่ได้ไปเขาว่า เมื่อยสิพักผ่อนเขาว่า ขานไป
<coughs> อ๋อเลือดออกลายเลยครับ
เลือดออกในใจ
ในหัว
บ่
ดัง
โอ้ยเว้าอีหยังกะ
จะหยาดเลย
เออ สมองเราอันน่ะบ่จักบ่
เขาเจ้าพาไปโรงหมอแล้ว
มันกระทบสมองเราบ่จักเนาะ
โอ้ยทางกัน อันนั้นยางต่อยน้ำกันอันนั้นแหละ
คนเฒ่าบ่
เผาเลย
เอาเราขี่ออกมาแต่พุ่นบ่หรือว่า
ขี่มาแต่ปากซอง
เออแล้วเราไปล้มอยู่หั่นเอาไปได้เราคือล้ม เราเมาบ่หรือเราเจือก
จักหูไปถามกะถามนอนเลือดลาย
โอ้ย เจือกนี่บ่ปานน่ะติเนาะอย่าเราเมาเนาะแล้วเราลงเลยบ่หรือว่าแนวใดวะ คันเจือกมันมันอาจสิครึ่งได้อยู่เนาะ
เขาเจ้าพาไปโรงหมอตอนแรกว่าข่อยว่าสิเอาขึ้นรถข่อยแล้ว เออเขาเจ้าว่า เอารถมาแหละ
อืม
เลยยาม
แต่ย้านนะโอ้ย เลือดหลายบ่
เลือดลาย
ฮ้องก็บ่ได้ยินเลยเนาะ หรือว่าหัวเราแตกบ่จักเนาะ
หัวแตกแล้ว
นะ
ข้างโอยโอย
ฮะ
ข้างโอยโอย
โอ้ย
ครับ
ย้านเราเมาบ่จักเนาะ
อืม
หรือว่าเมาเหล้าบ่วะ
มัน
คันบ่เมาก็เจือกขี้ดินเนาะย้านเจือกหิน
ให้เขาเจ้าพูดเหล่าอยู่นะเอาน้ำอมเหล่าพูดใส่พูดใส่
ย้านเจือกในแถวนี้นะโอ้ย
ยันไปห้องหมอยันหมอว่าก็เจ้าสิบ่ว่าเขาบ่ เอาเหล่ามาพูดว่ายันนั้นบ่ว่าดอกว่ะ
อ่า หากบางเทื่อก็เจือกยางนี่บ่จักย้านว่ามันขี้หินน่ะนะเราผัดขี่ผัดขี่กลางค่ำกลางคืนน่ะนะย้านว่า
อืม
หากปอตอนไปเฮาบ่ได้เห็นเนาะหากเมื่อกี้นี่เนาะ แต่ย้านพี่น้องเอ้ยขับรถระมัดระวังนะพี่น้อง ไปใจก็ไปใจก็กลางค่ำกลางคืนกันย้านคือกันนั่นแหละ จังหวัด ที่เลยก็เฮาบ่อยากไปใส่สำอัน
ขี่รถจักร
กำลังสิไปซื้อแนวกินพี่น้อง
<coughs> ขี่รถจักรไปง่ายอยู่มันน่ะอันตรายความเสี่ยงอะไรความอันตรายสูงกว่าเปอร์เซ็นต์
เนาะ
แต่ความไปงานง่ายขี่รถจักร
หากขี่รถก็บ่มีไผประมาทดอกต่างแต่ว่ามันอันนั้นเนาะมันสิเกิน
ขี่ในซอย ถึงขาดมันเนาะงานถึงข้าวมัน
อืม
มุยเพื่ออยากให้เกิดบ่ได้มุยเพื่อประมาทดอกครับบ่ได้
คือเฮานี่ได้รถจอดไว้ซื่อๆอยู่
อืม
หมู่หมู่ก็ยังแล่นมาตำ
จอดไปสื่อเงี้ย หมู อะไรมาตาม เขาก็จะเฉยได้หมู่ตัวเองโอ้ยอีต้นหมูว่าอีต้นหมู
เขาก็อีตนอยู่เฮาก็แฮ่งบ่อยากให้เป็นเนาะจักสิเฮ็ดแนวใดแต่ทางนี้ผัดรถผัดบ่แปลงผัดสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้
มาทั้งนี้แบบอืม อืม อืม
หาใหม่หั้นแหละเฮ็ดแนวใดซะ หาเพื่อสิได้ก็แม่นอยู่
ครอบครัวเฮาบัดอันนั้นนะบัดสิ ผิดกันย้อนนะว่าหยังกันบ่กันว่าสิว่าแป้งกัน <coughs> หมู่ข่อยมัน
คือใช้ไผก็บ่มีเนาะ
อืม
จักสิเฮ็ดแนวใดไผก็ได้
หมื่นกว่าพี่น้องเมื่อกี้หมู่ก็หมู่ไก่ไปสอบ
หมื่นสี่ ข้อยคิดว่าประมาณพันกว่าบาทได้ทำอิฐนะ บ่คิดว่าสิปานนั้นได้
ตามันนี่มันแพงตามันเห็ดสีน่ะพันเดียวเห็ดสีน่ะ
คันตาลาวก็ยังสิว่าอันนั้นเนาะอันนี้ผัดแตกเลยอันนี้มันผัด
อืมแพงไปเลย
มันผัดเฮาไปกลางคืนเยื้องมันผัดสิบ่เห็นคักแล้วบัดนี้แม่นบ่เฮ้ย
อืม
มันแตกเลยเด้แม่นบ่
มันก็มันมันก็บ่งามเลยเนาะรถรถมันก็จะ
อืม
ไผก็จะขี่รถงามเนาะว่ารถ แตกรถแล้วไผก็บ่อยากขี่แล้ว
แม่นแหละในไสก็มีแต่แตกมีแต่อันนั้น
อืม
จักสิว่าเฮ็ดแนนโยบายกันสุดเลย
บ่อยากว่าง่ายคือบ่อยากให้มีห้อยไปเลยเนาะขี่รถ
เออ แม่นบ่ไก่ผัดแฮ่งเป็นคนแพงรถพี่น้องเอ้ย อืมแต่รถเมล์มาจอดเต็มอยู่นี่เนาะ
<laughs> แซงกันเฉยๆบวกอยู่บ้าน
บ่
โหลดโยฮุนได
เอาคือแซงกันแนวนั้นวะ
โอ้ย
เบิ่งพี่น้องรถอัน วิโก้กับรถฮุนไดจักแซงกันอะไรหมอพุ่นผัดแซงมาพี่หมอพี่ผัดไปพุ่นบัดนี้
อืม หมอวิโก้มันเลี้ยวซ้ายมันแล่นอยู่ข้างขวาหมอ
หมอแซงหน้าผัดไปครัวเลี้ยวครัว
เออ
บัดหมอบัดหมออยู่ครัวผัดไปซ้าย
แซงกับแซงทางตรงบ่ว่าเนาะแซงหม่องสี่แยกโลด
เออ ข่อยก็จนงงก็ว่าอะไรเขาเจ้าก็มาแซงกันแบบนี้วะ
เออ ใครว่ารถบกชวนกันมาสี่คัน
นั่นแหละป้าเคยเลือดอาบเลยบอกกินนี่นะ
อืม
คนรถย่านได้ว่ามาเลยเนาะ ใครแต่บ่ตามเนาะ อันนี้เปิดไม้จ้าเขาเจ้าขายยังยังคือขายเค้กขายยังเนี่ย ยิ่งวันอาทิตย์ยิ่งคิดถึง มาซื้อแนวกินสุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้สิซื้อสิกินหยังเมื่อย เมื่อยนำอาหารการกินบัดนี้ ซื้อหยังน้อยพวกเด็กๆนี่ โอ้คนหลายเด้อเฮ้ย เออคนหลายก็อยู่พุ่นเนาะอยู่พุ่นนั่น
เอาลงไปโง่รถกลับรถมา
ลงก่อนลงก่อนพี่น้องเป็นอาหารอาหารแนวกินซุปพี่น้องเอ้ย หัวสิทานอะไร
ท่านมืออื่นนี่แหละ บ่มื้ออื่นก็บ่เฮือได้
มันไปก็ต้องไปผู้ใดค่ะ
อ้าวผัวเราเล่นโดยสารเราไปคู่มือ
ปิ้งหมูพี่น้องไปแต่แซ่บแซ่บ
ไปอันจีนนะ
แปดค่ำบุญมันไป
กินใหญ่เออแปดคำ
กินใหญ่มืออื่นนี่ดิ
กินใหญ่ไปแปดคำที่น้อย
อืมไปแต่
เราไปแต่ที่น้อยแปดคำนั่นแหละ
ปิ้งหมูเอาสามสิบไหมเขา เอียงวะตัวใดวะตับมันนี่บ่
เออ
แม่นบ่ตับนี่ อันนี้เอียงมันวะ
เอาแบบน้ำน้ำอย่างแสบนะมันบางมันก็แห้ง
บ่
แล้วแต่
กวน กูลงกวน
<laughs>
กูบอกปัวมันเป็นผู้นี้กูว่า
ฮะยังก็
กูว่าปัวมันก็เป็นผู้นี้
เออโอ้ยเฮาเอากันได้สองปีเลยได้ผู้นี้ ป้าพี่น้องเอ้ยใครสนใจเขาไปเบิ่งอันคลิปเบาไก่ได้พี่น้อง โอ้ยผู้พูดก็ได้
พูดเหล่าเลยฮะ
พูดคักแต่ผู้พูดอะโอ้เหลือเราเต็มหนาเนาะเว้ย
อืม
จะย่านได้อันนี้นะ โอ้ย อืมจะย่านอะไรเฮ้ย เลือดออกปากออกดังบ่เฮ้ย
เผา
บ่
อืมออกดัง
อ้าโต
หัวเนาะหัวแตก
ไปเบิ่งคลิปเบาไก่ได้พี่น้องเอ้ย
เจ้าบ่กล้าถ่ายเขาก็ย่าน ชิวติดเรื่องซะบ่วะ
บ่ติดตี้มันอยู่ไกลอยู่ ตะยาน
มาถ่ายนะว่าอยากอยากเข้ากล้องนี่
อัน ไปหันในเขาเมื่อกี้นี่เลย ไปซื้อมากินนั่นแหละ เราถามเขาว่าอ้าว ผัวมึงคือว่าเป็นผู้นี้ว่าซั่น
แล้วมีมีผัวหลายคน
ผมแม่โอ้ยข้อยว่าข้อยปากับผัวเก่าข้อยแต่โดนแล้วว่ะ ปากับผัวเก่าข้อยได้สามปีแล้วเด้สองสามปีแล้ว
เอาบ่พวกเขาบ่ ฮะ เอาบ่
เอา
ฮะไปไปเอาไหม
เอาบ่หยอกบ่หยอก
ไป
โอ้ยบ่หยอกซื่อๆอย่าตีแห้งนะขอยบ่หยอก
ไป ไป
ขอยว่าว่า
ไป ไป
เอาพี่น้องสิขากันเลย
ไป หืม
เออเออเฮ้ยมันเจ็บเอาเลย
ไป ไป
ผัวข่อยแตกเลยนะ
บ่แตกดอก
ข่อยสิป้าย้อนจับตามข่อยนี่แหละ
ไปแล้วป้าไป
โอ้ยไปทางไหนเกาะเว้ายาวแล้วเว้าหยอกซื่อแล้วถามมัน
ไป
เอาผัวมึงคือบ่เป็นผู้นี้เขาว่าปากันแต่โดนแล้วพุ่นน่ะเออบอกแล้วว่ากูบ่ฮู้แล้วว่า ผัวผู้นี้ก็ได้ได้ลูกผู้หนึงเลยเด้เขาว่าเออบอกแล้วว่า
ไปโลด
อยู่น้ำยาเขาว่า
ไปโลดไป
อืม เธอเธอขาดฉันได้หรือ
ไป ไป
<laughs> ไปใส่ ไป
มึงไปกูไปเองนี่นี่
วัน
ฮะ
แพงแพงว่าเขา
บ่
ก่อนค่ำเลย มึงพี่น้องก่อนค่ำล้วนๆเลย อย่าตบเมียเมียเจ็บทีละ อย่าตบเมียสิตบเมียหอมแน่
บ่
หอมมาได้บ่
บ่
หอมแน่ไอ้เขาบอกบัวพี่น้อง
บ่ต้อง
โอ้ยอย่าเห็นให้มันเจ็บเจ้ามาตีเขาเจ็บเจ็บ
อืม
อื
ปากมึงกันดิสะ
มอ้าวเราถามขอไปเดี๋ยวขอจะไปเอาเขา
อืม ถามไปโลด
ไปใส่ ไปหาสี่ห้าเมียใหม่ให้บอกว่าโตบ่
อืม
โอ้ เออ อ่าสี่ห้าเมียใหม่ให้บอกว่าโต อย่าตบผัวเจ้าอย่าขึ้นมาเจ้าอย่าไปหาตบผัวลูกนะนี่เด้อ ความจำมันสิเสื่อมเด้อเดี๋ยวมันสิบ่จื้อ
เออโต๊ะมึงจอมจำเครื่องเบิก เบิก
โอ้ยสิบ่จื้อได้ผัวของผู้ใดนะบัดนี้ โอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเลย เป็นว่าหล่อก็ได้เนาะที่อีหยัง ความหล่อมาเต็มอย่าเฮ็ดข่อย อย่าเฮ็ดอ้อแออะไรพี่น้องแก่งกันแท้ๆ เจ้าก็อายนะก็ ย่านย่านพี่น้องเอ้ยไปอันเบิ่งอันนะเมื่อกี้นี่รถเขาเจ้าอันนะกัน แล้วเรื่องกับบริกล้าลงซ้ำย่าน ก็เลยบ่ลงมา ใครอยากเบิ่งกัเขาไปเบิ่งอยู่คลิปเบาไกลได้เด้อพี่น้องจ้า
<coughs> กันสิบ่ติดเรื่องได้พี่น้องเอ้ย
อยากติดเรื่องเนาะ
อืม ผมมีเลือดนำเนาะ
บ่ บ่สูมีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเฮากะส่วนไรก็อยู่ห้าน คันสิถ่ายก็พอกระเทินเนาะ แบบว่าขนาดว่ากินข้าวหั้นน่ะก็ยังลบหน้าลบหลังเนาะเฮ้ย คันอย่างนั้นสิมันมายืนถ่ายนี่โอ้ยสิบนาทีก็บ่มีเวลาว่านั่นน่ะซะเนาะสิบนาทีก็บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย
ลูกค้าจะมาจั่งใดยังบ่รู้เนาะเขาบ่ได้บอกเด้ว่าเขามาแต่สิมา
คันลูกคุ อืม คันลูกค้ามาเขาก็ต้องได้ลุกปั๊บลุกปั๊บแล้วผัด ตัดไปแล้วคลิปอันนี้ก็เซาถ่ายนั่นนี่นะมันก็เลยแบบเนาะเฮ้ยเนาะมันก็อยู่แต่ในห้างหั้นนะ
บ่แม่นงานโรงงานในแหละพี่น้องเราบ่รู้เวลา
สมมุติว่าสิให้บ่ไก่ถ่ายสมมุติว่าคนมาพร้อมกันอีกหั้นนะก็ต้องได้ขายนำกันอีกเนาะมันก็บ่มีผู้ถ่ายหั้นนะมันก็ยากพี่น้องเอ้ยจังว่า คิดว่าโอ๊ยอย่าแหละก็เลยว่าเรามีเวลาเราก็จึงลงจั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่านั่นเด้อจ้ะพี่น้องค่ะฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวไก่ดาวเรืองแล้วก็ ออโต้แล้วก็แซมมี่น้องแบงค์พี่น้องจ้า อิหยังสิหาเมียใหม่ให้ออโต้บ่ <laughs> เจ้าคือมักใส่กับผมก่อนนี่เขาจะตัดผมสั้นซะบ่ เจ้าสิตัดผมสั้นบ่ โอ้ยไผสิเอาข่อยเด้อเอ้ยเจ้าป้าข่อยก็บ่มีผู้เอาแล้ว
ไปโลด
ตื่น อะไรเห็นว่าสิติตอนนั้นมันติดเหลืองเลยเอ้ยจะตีข่อยแล้วมันสิติดเหลืองเนี่ยจักหน่อยนะ <laughs> เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนพี่น้องเอ้ย ไปหาหัวขวัญบอกไก่ก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าสบายดีจ้า
สบายดี
บ๊ายบาย